สบายดีสบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่อง On Channel คือเก่า แต่ว่ามื้อนี้สิบ่ได้มาในคอนเทนต์อิหยังเนาะทุกคน
แม่นยาวเลย
ก็คือสิมาเว้าถึงครีม ครีม ครีมไข่มุกเนาะทุกคนที่ออนเคยอัปคลิปลงไป ก็มีหลายคน แบบหลายหลายแรงอีหลีเนาะทุกคนแบบว่าถามว่าครีมนี้หยุดใช้สิวสิขึ้นบ่
ระวังลงขาวมันสิดูดมาเลย
หรือว่าสนใจอยากสั่งซื้อสั่งซื้อได้อยู่ไสเนาะ เดี๋ยวออนสิมาตอบตอบคำถามครีมนี้เนาะทุกคน แล้วก็ใช้แล้วว่ามันใช้เห็นผลบ่ใช้ดีบ่ ถ้าอยากรู้ว่าใช้ดีหรือใช้บ่ดีก็แม่นเบิ่งหน้าออนได้เด้อทุกคน ก็คือหน้าสดเนาะ อันนี้มันก่อนสิเข้านอนแล้วทาไปแล้วมื้อยาน นี่ทาทุกมื้อเลยก็คือตอนนี้หั้นขายนะทุกคน ก็คือเฮ็ดเป็นแนวนี้เลยคือแบบขาย ขายทุกมื้อขายดีทุกมื้อเนาะ ส่งทั้งประเทศไทยแล้วก็ประเทศลาว เปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายนำเด้อ ก็คือออนตอบได้เลยว่าหยุดใช้แล้วสิวบ่ขึ้นเด้อทุกคน แต่ว่าสิวบ่ขึ้นใน ณ ที่นี้มันก็ต้องขึ้นกับการรักษาหรือว่าการดูแลรักษาใบหน้าของเราเนาะ ถ้าเราแบบว่าเออหยุดใช้แล้วก็บ่ได้รักษาหั้นน่ะ อันนี้มันก็บ่แน่นอนเนาะทุกคน มันก็ต้องรักษาความสะอาดแม่นบ่ล่ะ คันเราบ่รักษาความสะอาดหน้าเราสิวมันก็ขึ้น อือ แต่ถ้าเรารักษาแบบเออหมั่นล้างนงล้างหน้าจั่งซั้นจั่งซี้นู่นนี่นั่น
แคมแคมมาโรงเรียนแคมมาโรงเรียนอยู่ ลบในใจอยู่
สิวมันก็บ่ขึ้นเนาะ อันนี้แม่นออนใช้ ใช้ทุกมื้อเลยทุกคน ใช้ทุกมื้อบ่ได้บ่ได้ว่าบ่ได้ใช้เนาะ ก็คือหน้าก็ใสหน้าก็ขาวเนาะ นี่ อันนี้แม่นจะใช้คู่กันเนาะ ออนทาคู่กันเลย ก็คือนี่ทาคู่กัน ทาผสมกันเนาะ นี่
แคมมาโรงเรียนอยู่
อันนี้มันทาไปแล้วแหละทุกคน แต่ว่ามือบายครีมทาผิวมา ก็เลยบ่อยากทา ทาแรง คือออนรับประกันเนาะว่าเป็นของแท้แน่นอนทุกคน บ่ต้องย้านเนาะว่าสิถูกของปลอมเนาะ ก็คือครีมนี่รับประกันว่าเป็นของแท้ ออนใช้เอง ทุกคนบ่ต้องย้านว่าใช้แล้วหน้าสิเพหน้าสิพัง คือออนเป็นคนทดลองก่อนหั้นนะ เจ้าก็มีแต่เบิ่ง แต่ก่อนหน้าออนก็บ่ได้ดีเด้อ เดี๋ยวออนสิขึ้นรูปให้เบิ่งนี่หน้าออนแต่ก่อนเป็นแนวนี้เนาะทุกคน แต่ว่าตอนนี้มันก็ดีขึ้นหลาย ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเนาะทุกคน ผู้ใดสนใจอยากลองใช้แม่นทักแชตหาออนได้เลย เดี๋ยวออนสิขึ้นเฟซบุ๊กไว้ให้อยู่นี่นะจ๊ะ ก็คือเป็นเฟซบุ๊กขายครีมของออนเอง ขายส่งทั้งไทยและก็ลาว ลูกค้าทางฝั่งไทยอยากสั่งก็สั่งได้เนาะ คือแอบหนึ่งมันแปดสิบเก้าบาท ค่าส่งเริ่มต้นที่สี่สิบบาทเด้อ สั่งได้ ຮັບປະກັນວ່າເປັນຂອງແທ້ເນາະ บ่ต้องย้านทุกคน บ่ต้องย้าน อืม แพ้ยินดีคืนเงินเนาะ คือออนลองแล้วหั้นนะ คนแพ้ง่ายก็ใช้ได้ อยากรู้ว่าหน้าแนวใดแนวใดเป็นจั่งใดก็ทักแชตมาปรึกษาออนได้ คือเราอยากรู้ว่าเออหน้าแบบนี้ควรใช้สีหยังหั้นนะ เราก็ลองทักแชตมาถามออนได้เด้อ ก็คือเราปรึกษากันหลังไมค์นี่ ออนใช้ทุกมื้อเลยทุกคน ผู้ใดสนใจก็ทักแชตมาเลยเด้อ เดี๋ยวออนก็สิขอตัวลาไปก่อนว่าซั้น บ๊ายบาย ออนมาตอบให้เลยทุกคน ขอมาหลายแรง